คือการกินของเน่าเสียนะครับของที่ไม่ดีเข้าไปร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับนอกจากนั้นยังเพิ่มสารพิษให้ร่างกายอีกนะครับจะทำให้ตับไตเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นนะครับที่สำคัญเนี่ยเสี่ยงต่อโรคร้ายนะครับหรือว่าการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับหรือว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อมะเร็งได้ด้วยนะครับเนี่ย ถ้าต้มกระดูกหรือกะโหลกนั้นน่ะแล้วเป็นเนื้อสัตว์ที่รับประทานได้อะครับผ่านการเลี้ยงอย่างถูกต้องแล้วก็มีการฆ่าเชื้ออย่างถูกต้องเหมือนที่เรามากินกันนะครับกินหมูกินไก่เงี้ยอันนี้ไม่มีปัญหาแต่นี้เป็นคนนะครับเป็นศพคนใช่ไหมแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ผ่านการ ฆ่าเชื้ออย่างถูกวิธีที่สำคัญเราไม่ได้เป็นคนที่กินเนื้อคนด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพวกเชื้อโรคต่างๆสิ่งต่างๆที่มันเจือปนผมว่ามันไม่ปลอดภัยต่อร่างกายแน่นอนครับน่าจะมีการได้รับเชื้อแปลกๆนะครับอาจจะมีการกลายพันธุ์ของเชื้อใหม่เกิดขึ้นอันนี้น่าห่วงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพเขาก็จะเสื่อมโทรมสังเกตง่ายๆครับคือถ้าใครที่เผลอนะครับเป็นกลุ่มใน30คนนั้นที่ไปรักษาอยู่นะครับกับวิธีผิดๆแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดเริ่มมีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียตัวเหลืองตาเหลืองหรือว่ารู้สึก ขี้หงุดหงิดง่วงเหงาหาวนอนช่วงบ่ายผิวหมองคล้ำมีกลิ่นปากกลิ่นตัวแสดงว่าโดนแล้วล่ะอันนี้ตับของคุณเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะโดนสารพิษมากเกินไปแล้วล่ะครับจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคนรักษาและคนถูกรักษาก็ดูเหมือนแปลกๆนะครับคือทำไมเขาเชื่อว่าการรักษาแบบนี้เนี่ยจะเป็นการรักษาที่ทำให้เขาหายได้เพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าการรักษาอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดมี3ปัจจัยนะถ้าใช้3ปัจจัยนี้ยังไงก็หายเช่นปัจจัยที่1ก็คือเรื่องของ ความเชื่อว่ายังไงก็หายใช้วิธีนี้ยังไงก็หายปัจจัยที่2คือกำลังใจในเรื่องของการที่มีคนในกลุ่มเดียวกันรักษาแบบเดียวกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกันและปัจจัยที่3คือการใช้พฤติกรรมบำบัดแบบที่ถูกวิธีนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยนะต้องลดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับคุมอาหารอย่างเงี้ยถ้ามี3ปัจจัยนี้โรคอะไรก็รักษาหายเพียงแต่ว่าคนที่มาอุปโลกเป็นพระบิดาเนี่ยเขาอาจจะมีอาการอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่หลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่เป็นโตคิดว่าตัวเองเป็นคนสร้างโรคทั้งนั้นที่จริงๆตัวเองเป็นคนสร้างโรครอเรือนะครับโรคนะแล้วก็พอคนอื่นไปคล้อยตามหรือหลักจิตวิทยาหมู่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปสุขอนามัยเปลี่ยนแปลงไปนะครับแทนที่ตัวเองเนี่ยจะสุขภาพโดยรวมดีขึ้น นะกลายเป็นโดยรวมเนี่ยอาจจะดีขึ้นในชั่วคราวนะครับเพราะว่าเรื่องของกำลังใจกับความเชื่อ2ข้อแรกที่ผมบอกไปแต่ถ้าติดตามต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่องของพฤติกรรมที่ผิดๆอะครับยังไงก็ตามก็เสี่ยงต่อโรคร้ายหรือการติดเชื้อในกระแสเลือดแน่นอนครับอยากจะฝากให้ทุกคนนะครับที่เขาเชื่อเรื่องแบบนี้ครับอยากจะฝากให้กลับมามีสติหน่อยดึงสติเข้ามานิดนึงครับการรักษาอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นรักษาแบบแปลกๆหรือว่าไม่มีการรับรองทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าคุณเอาตัวเข้าไปเสี่ยงแล้วคุณไม่ได้รักษากับคนที่มีใบประกอบเพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำให้คุณเสียก็ได้ คุณอาจจะกลายเป็นศพที่ 12 13 14 ต่อเนื่องจากเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปรึกษากับผู้รู้หรือปรึกษากับแพทย์แผนปัจจุบันนะครับไม่งั้นเขาจะมีหมอมีโรงพยาบาลไว้ทำไมครับส่วนเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองอย่าไปกินเลยครับของเสียขี้ไคลต่างๆมูกเสมหะหรืออะไรที่สกปรกเสี่ยงต่อการติดเชื้อครับเขามีวิตามินมีอาหารเสริมมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆมากมายให้เราได้เลือกรับประทานครับเอาของสะอาดๆเข้าร่างกายดีกว่าครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม